การเป็นเราเนี่ยมันทำให้เขาไม่ชอบหรอ ดาราศิลปินก็ไม่ใช่แบบที่ระบายของใครที่จะแบบอุ๊ยวันนี้ฉันอารมณ์เสียเอาซะหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ไม่เป็นความจริงแล้วมันจะทำให้พี่เสียหายเนี่ยพี่รู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยพี่ก็ยอมความไม่ได้เหมือนกันครับ
พอมันสร้างความ
พีพีไม่ขอทน ฟ้องกลับเกรียนคีย์บอร์ดหมิ่นประมาทใช้ถ้อยคำดูถูก ลั่นไม่ให้ค่า ให้เวลากับแฟนคลับที่รักเราดีกว่า พิมพ์อะไรก็คิดถึงเงินในบัญชีดีๆนะทุกคน เพราะล่าสุดทีมงานพีพีกฤษฏ์เนี่ยได้ล่อนใบประกาศ ลงดาบเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดพวกปากแจ๋ว คอมเมนต์ด้านลบ ลดทอนคุณค่าตัวศิลปิน โดยล่าสุดพีพีได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้ว่า
ก็เรื่องที่ฟ้องใช่ไหมครับเรื่องที่ฟ้องก็จริง ๆ เป็นทีมงานมากกว่าครับผมก็พี่ๆทีมงานเหมือนมีแฟนคลับเนี่ยแฟนๆ DM ไปหาว่าแบบมีคนพูดอย่างนี้นะ มีคนแบบพูดแบบดูหมิ่นเรานะอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางทีมงานก็เลยปรึกษาพี่ว่าแบบเราทำการฟ้องดีไหมหรืออะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าก็ได้ครับ
อืมแสดงว่าโพสต์นี้ก็คือมันค่อนข้างจี๊ดใจตัวพี่เลย
ก็จริงๆพี่ว่ามันเป็นเรื่องของการให้เกียรติกันนะครับผมเหมือนที่เคยพูดไปตลอดครับจริงๆคนเราจะไปคอมเมนต์อะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ในโซเชียลครับผมแต่ว่าจริงๆมันต้องอยู่ในขอบเขตของการให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วย แล้วก็อะไรที่ไม่เป็นความจริงแล้วมันจะทำให้พี่เสียหายเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยพี่ก็ยอมความไม่ได้เหมือนกันหมายความว่าตัวพี่ก็รู้สึกว่าพี่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ไม่จริงครับผมแต่ว่าส่วนสุดท้ายแล้วเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันเนี้ยพี่ไปบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าอะไรที่เราจะพอที่จะปกป้องตัวเองได้เราก็จะทำ ก็เขาก็บางคนก็ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะบางคนแบบว่าเป็น account ที่เราก็แบบสืบหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ค่อนข้างหายากเหมือนกันก็ให้ถึงที่สุดครับผมจริงๆมีมาเรื่อยๆครับผมก็มาไกล่เกลี่ยกันมาพูดคุยกันว่าเอ้ยทำไมถึงทำอย่างนี้ แล้วก็บางทีตัวพี่เองไม่ว่างอะไรเงี้ยก็ส่งทนายไป
ส่วนใหญ่พี่ยอมไหมอะพี่ยอมความไหมอ่ะ
แล้วหลัง
พี่ก็ยอมนะครับหมายความว่าเออก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยอยากให้แบบอยากถามเขามากกว่าว่าจริงๆแบบเฮ้ยเราไปทำอะไรให้เขาไม่สบายใจหรือเปล่า การเป็นเราเนี่ยมันทำให้เขาไม่ชอบหรอทำไมล่ะอะไรเงี้ยเราอยากรู้เหตุผลมากกว่า ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบรู้เท่าไม่ถึงการณ์บ้าง บางทีก็เรารู้สึกว่าเออเป็นแบบอารมณ์ชั่ววูบไม่เขาไม่ทันได้คิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาแค่รู้สึก ไม่แบบไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่มันเป็นปัญหาของเขาเองบางทีเขาก็เกิดจากความเครียดสะสมของงานบางทีเขาก็เกิดจากการที่แบบเขาทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พอดีเห็นรูปเราเลยระบายเลย
ก็เห็นรูปเราพอดีก็เลยแบบว่าซะหน่อย
แต่ตอนนี้ตัวของพี่เองก็ไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เครียดครับจริงๆพี่รู้สึกว่าแบบพี่ไม่อยากไปเสียเวลาหรือว่าให้คุณค่ากับแบบข้อความที่มันไม่เป็นจริงด้วยแล้วก็แบบเป็นข้อความที่มันจะ toxic เราด้วยพี่รู้สึกว่าแบบพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะเก็บสิ่งนี้ไว้ทำไมครับผมพี่เอาเวลาไปให้กับแบบเนี่ยแฟนๆที่เขารักพี่ที่เขาเดินทางมา support พี่มากกว่า
อยากจะเตือนอะไร
ครับก็จริงๆพี่รู้สึกว่ามันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่เรารักล่ะ สมมุติมีคนมาพูดกับเพื่อนเราที่เรารักอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยตัวเพื่อนเราจะรู้สึกยังไง มากกว่าครับผมแล้วก็อยากให้ ก็ย้ำอีกรอบแล้วกันครับก็อยากให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมเราไม่แบบดาราศิลปินก็ไม่ใช่แบบที่ระบายของใครที่จะแบบอุ๊ยวันนี้ฉันอารมณ์เสียเอาสักหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้แบบ ไปจัดการความรู้สึกตัวเองดีกว่า